หนูน้อยหมวกแดงออกจากเส้นทางในป่าแม่จะไม่เชื่อเลยว่าเกิดอะไร ขึ้นบ้างไม่ค่ะ อีกแล้วค่ะ หมาป่ากระโดดออกจากเตียงและพุ่งเข้าหาหนูน้อยหมวกแดง ไม่รู้ตัวเลยว่า เท้าของตัวเองว่าติดกับอะไร จากนั้นเขาก็ถูกแขวนอยู่บนต้นไม้ บอกฉันมานะแกทำอะไรกับคุณยายบอกมา เห็นเจ้านายพรานเดินตามอยู่ หนูน้อยหมวกแดงก็กอดนายพรานพาไปหาคุณยายไปรับคุณยาย มา แล้วก็ไปพาไปหาคุณแม่ ลูกแม่ไปไหนมา เอ้าแม่ช่วยบอกที่เถอะว่าเกิดอะไรขึ้น หนูจะเล่าให้ฟังทุกอย่างเลยแต่ก่อนอื่นหนูจะเล่า หนูจะ ให้เชื่อฟังแม่ก็ออกเส้นทางในป่าแม่จะไม่เชื่อเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่ค่ะ แม่อีกแล้วค่ะ มันปีใหม่ แมวที่แมวร้ายที่สุดในชีวิตทั้งเมืองโอเคจบเลยอ่ะ
โอเค